สวัสดีครับผม โดนปลาแห้วอีกเช่นเคยพบกับเดิน Mr. Don นะครับผม ปลาแห้วครับผมวันนี้รอบนี้มา กับน้องครับผมแกแวะมาเล่นด้วยครับอยู่เมืองครับผมก็ มาติดตามรับชมครับผมว่าจะฮอตไม่ฮอตนะครับผม นี่ก็ เซตเดิมเหมือนเดิมครับลอกเบสสปินสั่งสายอยู่ แต่ได้เจอสปินเร็วๆนี้นะครับผมกำลังเตรียมอุปกรณ์ เตรียมซื้อ นู่นนี่นั่นให้มันครบครับผมเดี๋ยวเอาสปินมันตกบ้าง นี่ก็น้องแกมาด้วยครับอยู่เมืองนี่พาน้องแกมาก็ หมายเดิมครับผมหมายนี้ ปลาขาวใหญ่มีแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเรามาดูกันครับผมว่าใครจะโดนตัวกันก่อนนะครับผมไป เดี๋ยว มันจะเสียเวลาเอาเพราะมันวันนี้มา บ่ายครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านี่บ่ายตัวบ่ายโมงแล้วไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมเบ็ดจริงอ่ะน่าจะเบ็ด ผมใช้เบอร์ 10เป็นหลักเบอร์ 8เป็นหลักไง
เดี๋ยวถ้ามันโดดอีกเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเบอร์8
อ๋อผมก็ตีถึงนี่ระยะนั้น
แดงเปล่า
เรียบร้อยไม่แดงหรอก ไม่แดงหรอกถ้าเป็นอาการนี้
มันสายหัวพี่ด็อกแบ็กปรากฏหรือเปล่าเนี่ย
ปลาแดงแล้ว โดนอีกแล้วเรามาทำไมเนี่ย ตัวเล็กบอก มันเล็กหรือมันจะมาสู้ใกล้ๆ
น่าจะไม่อยากเล่นหนักเลย
ถ้าปลาแดงก็ไซส์โลเลยอะ โดนอะไรวะ โดนตะข่ายนะเนี่ย ปลาขาวมั้งอู้ปลาแดงไซส์โลอย่างนี้ด้วย ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่อะ นี่คือไซส์มาตรฐานเลยนะแถวนี้
ใหญ่จริง
โอ้ตัวนี้ อุ้ยหลุด จริงเมื่อกี้นี่กัดคามือเลย เดี๋ยวเก็บ ก่อนอุ้ยเมื่อกี้กัดหลุดอ่ะเราอันนั้นไงเมื่อกี้กัดตุ๊บแล้วผมเยอะยึกยึกยึกหลุดเลย
อันนี้ใหญ่จริง
โอ้มันพาไปติดอะไรตะข่าย เต็มเลย โอ้ปลาแดงครับผม อีกหนึ่งแต้มอมครับผม กระดีของอะไรนี่
แมงปอ
เอาเรื่องตัวนี้10 กรัมครับผมกับปลาแดงไซส์ประมาณ 7-8 ขีดน่าจะสบายสบาย สุดยอดครับผม อีกแล้ว เราไปตากล้องเฉยๆวันนี้
ผมมีอยู่นะพี่ตีได้ไหมครับ
ช็อกหน้ากี่ปอนด์
25ครับพี่
ไม่ต่างกันมากหรอกของผม30 อู้เมื่อกี้มันมากัดใกล้ๆเลยเพราะเมื่อกี้เห็นไหมมัน
น่าจะตัวที่ไล่นี่แหละเนาะพี่
ใช่ผมเห็นลูกปลามันกระโดดผมเลยว่าอ้าวว่ะเฮ้ยมันกัดลูกปลานี่ว่ะ แต่พอดีมันเหยื่อเรามันลอยพอดีไปเจอมันพอดีเนาะ ดุแถวนี้ดุจริง
แต่มัน
โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้ว โดนแน่ตัวนี้ ถ่ายก่อนโอ้ยกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อเอง โดนแล้วครับผม โอ้ไอ้ขาวแน่เลยใช่ไหม อุ้ย โดนแล้วครับผม ตัวใหญ่ไหม
ไม่น่าอยู่
โอ้ได้การอยู่ 2-3 โล เอ้ยโดนไปที่เรียบร้อย ชื่ออะไรชื่อนาแล้วจำไม่ได้
ชิต้าครับ
นั่น ต้านะครับผม โดนในข้าวครับเอา gripper ไหมเดี๋ยวหนีบให้ มาเดี๋ยวหนีบให้ อย่ามองสิ <laughs> อย่ามองสิไม่กล้ายกเลย <laughs> มายกแล้วไม่เป็นไรมา เดี๋ยวเกี่ยวให้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่หลุดหรอก <laughs> โดนครับผม <laughs> นี่ครับเห็นรถผ่านไม่ได้ครับอันตราย <laughs> เดี๋ยวหมายเละ อู้กัดดุทวะวันนี้วะ เด็ดเด็ดจริงครับผมอู้ตีได้กี่ไม้ไม่ถึง10 ไม้มั้ง กัดไม่ถึง10 ไม้กัด2 ตัวแล้วอ่ะ เอาชะลอกันทุกคนละเอา <laughs> ชะลอเราก็ไม่กล้ายกปลาดังแรงซะด้วยสิ ขี่มา จับเลยโอ้ล้างชุบ นี่คือไม่ผิดหวังครับผมสุดยอดครับตัวนี้แจ่มๆเลย ไซส์2-3 2.5 โลได้มั้ง
สองกว่า
โอเคครับผม
ครับ
ครับ เราละ
ต้องจัดแล้วพี่
<laughs> เราให้ต่อให้เขาก่อน
รถก็ขยันมาจังเลยตอนได้ปลา ไอตอนไม่ได้ไม่มีรถมาเลย
จอดมองซะด้วยนะ นี่ครับโดนที่เรียบร้อยอีกคราวอีกแล้ว ไซส์ใหญ่ไหมครับผมตัวนี้ น่าจะ ไม่ค่อยใหญ่วะ
ไม่ค่อยใหญ่ปลาแดงหรือเปล่า
ปลาแดงมันกำลังเยอะเถอะไม่ใช่หรอกนี่ <laughs> ปลาแดงก็เป็นโลครึ่งอ่ะ2 โลอ่ะ
ผมก็ว่าอยู่ไซส์นั้นอยู่ไม่
ปลาขาวเล็กละมั้ง ไหนดูตัวสิ อู้ตัวนี้โลครึ่งจริงๆ
โอ้ยติดไม้ติดไม้
<laughs> อู้ นี่เขาเรียกปลาแดงไซโล
ไปโอ้โห้
<laughs> โอ
โคตรใหญ่
ตัวนี้นะมีโลนี่แหละไซส์ที่ผมได้นี่แหละ อู้ นี่ครับผมไอ้ปลาแดงครับโอ้โห ท่านผู้ชม อู้ ตัวนี้ได้ไหมโลกว่า
ได้พี่
โอ้ สุดยอดครับผม อู้ปลาแดงครับกัดกระดีกี่กรัมครับ
8 กรัมครับ
8 กรัมหวานเจี๊ยบครับผม <laughs> อู้โหดจริงโหดจริงเอามาเดี๋ยวถ่ายภาพให้มา
ยอดครับ
ล้างปลาก่อนล้างปลาก่อน โอ้เราไม่โดนทั้งวันครับวันนี้เสียเปรียบเขาเราอุปกรณ์ไม่ครบครับผมต้องยอมต้องยอม
วันหน้าวันหลังวันหลัง
อุปกรณ์ไม่ยอมอุปกรณ์ไม่ถึงเขาครับต้องยอมครับผม ปลาแดงมันกัดตัวเล็กอยู่แล้ว นี่ โอ้ ตัวใหญ่เลย ของแท้ครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ของแท้ของแท้อู้
โอ้ เปลี่ยนปุ๊บโดนเลย
<laughs> ต้องสีแบบนี้ใช่ไหม โอ้มีอีกตัวไหมนี่
หมดแล้วเมื่อกี้ขาดไปตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้ โดนอีกแล้วโอ้ปลาแดงแน่เลย ไม่ใช่ละหรือใช่
แดงใหญ่
แดงใหญ่อีกแล้วนะ
แดงใหญ่
ดิ้นตึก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 เลยไหม โอ้ โดนอีกแล้วครับผม เราพาเรามาฆ่าตัวเอง ห่วยแตกอีกแล้วโดนอีกแล้วครับเขานะไม่ใช่เรา โอ้ ปลาแดงมาดิ้นตึกตึกตึกเลยมา นี่ดูตัวปลาครับผมโอ้
แดงหรือวะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ขาวหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> ถ้าแดงก็เป็น2 โล3 โล
มันขึ้นมาสู้วะ
<laughs> มัน งอหัวตามเราหรือเปล่า มันมาใกล้แล้วนี่
มันจะไปสักเลยไปมองเลย
ปลาขาว ขาวครับผมโอ้ตัวนี้ไซส์เดียวกันเลยครับผม หา gripper เขาก่อนครับ หา gripper เขาก่อน โดนครับผม <laughs> สีขาวครับผม อย่า โอ้ยังไม่ยอมครับอู้ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย ได้อยู่3 โล อ้วนตับเลย โอ้ย โอ้ยกัดมุมปากเว้ย อู้ตัวนี้3 โล
ถามได้
ได้ ตัวนี้ได้ครับ
ใหญ่
ได้ ยางโหด ยางโหดโอ้ตัวนี้ตัวอ้วนเว้ย ไม่ไข่มั้ง
ใหญ่จริง
ไข่มั้ง
น่าจะไข่พี่
ไข่ตัวนี้น่าไข่อ้วน
ขอบคุณครับ
ไข่ ตัวเมียมั้งนี่เออมาถ่ายรูปให้มาเดี๋ยวปลามันเปื้อนก่อน
เดี๋ยว
อย่าทำไว้
ถ่ายแล้วพี่รูปเยอะเดี๋ยวค่อยถ่ายรวมทีเดียว
บอกโอเคงั้น
โอเคครับ
เออสุดยอดครับผม เฮ้ย เอาอีกแล้วเรามันเข้าปากมันไม่เข้ามันตบ
ข้างๆนะพี่
มันไม่เข้าปากอะมันตบโดน นี่ครับ อาการมันตบโดนนี่มันกัดไม่แม่นตรงนี้เห็นไหมมันไม่เข้าปากเลยเกาะมุมปากเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่
เกาะอยู่มุมปากไม่ได้เข้าปากเลยนะนั่น
อืม
กัดไม่โดนกัดไม่แม่น โอ้สีสันอยู่ที่สีเลยวันนี้ สีสุสานแม่งเอาดีมากเลย
ต้องโดน
<laughs> เออ เราตีไม่ถึงเลยดิเราก็ ไม่ถึงอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเราตีไม่ถึงอ่ะ
17 กรัมช่วยคุณได้
<laughs> ตีก่อนนก โอเคครับผมก็ย้ายที่เป็นที่เรียบร้อย และอีกประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงครับผม โอ้นี่ครับ ย้ายเป็นที่เรียบร้อยย้ายมาตกอีกที่หนึ่งครับผม นี่มาข้างหน้าแล้วมาสู้ลมอีกแล้วครับผม จะเด็ดไม่เด็ดอีกเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมนี่ก็ ลมแรงครับ ลมแรงแล้วไม่กลัว กลัวไม่ได้ตัวครับผมไปลุยกันดีกว่า อยู่ โดนแล้วครับผม ไอ้ มาจนได้ไอ้ขาวเรา อู้ตัวนี้มีไซส์ว่ะ ไซส์จริง
รอดแล้วรอด
รอดแล้วอู้ตัวนี้มีไซส์ขิงได้เลยตัวนี้ จริง
เจ้าถิ่นจะยอมแพ้ได้ไง
ขิงได้เลยตัวนี้ ไม่งั้นก็วนมาน่ะไม่งั้นก็หมุนมาไม่งั้นก็เกาะข้างมา
หนักเลยใช่ไหม
ใช่ หวาน อุ่ม
ก่อนครับเรื่องก่อน
โอ้ ไหนวะเนี่ย สัตว์ประหลาดหรือเปล่า ไม่เห็นหน้าเลยเว้ย โอ้ไม่เท่าไหร่วะ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เต็มคำอยู่ คีบเลยครับ โอเคโอ้เล็กหน่อยว่ะ2 โลโลครึ่ง นี่ เราได้แล้วครับผม เดี๋ยวฝากถือกล้องหน่อยโม้ก่อนนะ นี่ ถ่ายให้หน่อย นี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมเราโดนแล้วเจ้าถิ่นจะไม่โดนได้ไง พาเขามาครับผมเราต้องโดนสิครับผมนี่ก็ ตัวไม่ใหญ่ครับประมาณโลกับ2โลครับผมแพ้เขาหน่อยเขา3โล เรา2โลแต่ยังดีที่มีตัวกัดนะครับผม เกือบแพ้วแล้วครับผมนี่กัดครับ เต็มคำเหมือนเดิมครับผม สุดยอดครับผมไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมไป
ยอดครับ แน่นอนแน่นอนครับ
โอ้ เอาโดนแล้วครับเบรกละอู้ตัวนี้น่าจะใหญ่เลยแหละโคตรใหญ่เลยแหละนี่ถ้าเบรกไหลขนาดนี้ โดนครับเดี๋ยวเก็บก่อน โดนครับผมโดนไปที่เรียบร้อยตัวนี้น่าจะไหลยาว ใหญ่เลยไหม ไหลยาวไหลยาว ไหลปุยครับหลุยไปครับผม โดนมันที่เรียบร้อยครับ ไม่ยอมมาเลยตัวนี้น่าจะมี5เนาะ
ขาสั่นเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยืนทั้งวันเลยเมื่อย
อ้อมไปตัวนี้
อู้กินไกลมากเลยนะนี่เนาะ
กินตรงนี้อ้อมไปนู่นแล้วพี่
โอ้ไม่ยอมครับตัวนี้ไม่ยอม อู้ไม่มาเลยเหรอ อู้ มันใช่ไหมนี่ไม่ใช่จะ10บอก ฮะ
ยังไม่รู้เลยพี่
เอา กูจะขึ้นไหมครับผม
ไปอีกแล้ว
อุ้ย จะขึ้นไหมอู้แต่มันอยู่ไกลมากเลยนะนี่
ไกลพี่
มันไม่ใช่มันจะอยู่ประมาณ 30-40 เมตรบ่นี่ มันวิ่งไปนี่มั้ยดูอะ
ออกไป
สายโยงดูอะ
40ได้มั้งพี่
โอ้ เอาแล้ว พามาไม่เคยผิดหวังครับผม ทีเด็ดทีเด็ด มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเริ่มใกล้แล้วเว้ย ควงแล้วควงแล้ว ควงแล้วควงแล้ว
ออกอยู่นี่พี่
ควงแล้วควงแล้ว ควงแล้วมันเหนื่อยแล้วแหละมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วมาใกล้แล้ว มันเหนื่อยแล้วอูตัวนี้น่าจะได้แน่5นี่5แน่ โอ้ โผล่เถอะ โอ้ อู้ได้ยังไงก็100% ตัวนี้ <laughs> ใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สายเล็กนะทุกคน
<laughs>
ใจเย็นหน่อย
จะขึ้นไหมจะขึ้นไหม จะขึ้นหรือยังไง แสดงว่าใหญ่มากนะนี่ไม่ยอมโผล่หัวขึ้นมาเลย โอ้ เป็นไงครับเป็นไง เป็นไงเป็นไง โอ้ มันแค่กระดิกหางเฉยๆนะมันพาไปได้นะอู้ อู้ อู้ ไปขึ้นมาเถิดโอ้ อยากเห็นตัวแล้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 ว โอ้ย เสียวเว้ยเสียวเว้ย <laughs> บัวเสียวแต่เวลามันสายหัวใช่ไหม
จริง
<laughs> พวกนี้เนี่ยเสียวแต่เวลาสายหัวถ้าสายหัวหลุดก็คือชิบหาย
ผมไม่เติมเบรกครับเดี๋ยวมันขาด
เออนั่นแหละไม่ต้องเติมหรอกนี่แหละเรื่อยๆ อย่าไปเติมมัน โอ้มันคายอากาศแล้วมันจะยอมแล้วมันจะยอมแล้วมันคายอากาศแล้ว มันจะหมดแรงแล้ว เฮ้ยมาใกล้ฝั่งแล้วใกล้ฝั่งแล้ว
เห็นหางแล้ว
เห็นหาง
ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วอู้ตัวนี้มี10ว่ะ
ไม่ถึงแล้ว
ฮะ
แต่ใหญ่ครับ
โอ้อะไรอะ
ไดโนเสาร์วะ
อะไรวะ มันคืออะไร ยังไม่เห็นช็อกเลยนะนี่ ช็อกช็อกลูกโอ้ยโอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งปักไอ้เชี่ยแม่ง ปลาอะไรวะ อู้ผมว่ามี6เนาะ
มีแน่
มี6มี7แน่นอนอ่ะ
ใหญ่ครับผมบอกเลย
ใหญ่ใหญ่ อู้ อู้7-8 โลอ่ะโอ้ย อู้7-8 โลอ่ะยังไม่ยอมนะระวังระวังมันยังไม่ยอม มันยังไม่ยอมระวังระวัง เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปที่โล่งๆอีกเดินไปลึกมันติดมุมปากระวังระวัง เอาแสบวิบบ่ตี
ก็ดีดี
อ๋อ อู้ ระวังระวังระวังอู้ติดลึกอยู่ อู้มี5-6 โลอู้ไซส์เดียวกันเลย เรียบร้อยอู้ อุ้ย6 โล6 โล7 โล
6 7 แน่
โอ้
โอ้หนัก
สุดยอดครับท่านผู้ชม6 โลครับผมหวานเจี๊ยบโอ้โห6 โลได้แน่นอนอ่ะตัวนี้ โอ้อย่าสั่นอย่าสั่นมือนะอย่าสั่น <laughs> เออเดี๋ยว เออ สุดยอดครับผมโอ้
ใหญ่พี่6 7ได้ของผมว่า
มือสั่นเลยครับผม เป็นอาการยังไงครับ <laughs> ตึงเลยไหมครับ
ปวดแขนสุดๆ
ปวดแขนเลยบ่ ตึงตึงตึงอู้ตัวนี้ ไม่เล็กนะครับดูมือครับผมเบาไปเลยอู้ดูสันหนา อู้หู เฮ้ยอันนี้แผลใหม่บ่
แผลโดนเมื่อกี้แหละครับ น่าจะเกี่ยว
เกี่ยวตัวนี้เกี่ยว
ใช่
โอ้เหยื่อกระดี10 กรัมวะเนี่ย
10 กรัมครับ
10 กรัมสีเงินครับผม อู้โคตรตึงครับผมอู้ นี่ก็อู้ตัว ของผมได้รอบนั้นได้ตัวเล็กกว่านี้นิดนึงมั้งชั่งได้5 กิโลตัวนี้ก็น่าจะ6
6-7 ได้
6 7ได้สบายครับผม เราตัวเดียวก็พอพาเขามา <laughs> เขานี่6 ตัว5 ตัวแล้วมั้ง5 ตัว
4 3-4 ตัวครับ
3-4 ตัว ตัวนี้ตัวที่5ตัวนี้ตัวที่ 5 โอ้
หลุดไป อันนี้ตัวที่5 หลุดไป 2-3 ตัว
พาเขามาได้ก็ดีใจครับผม
ยอดครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอดครับผม เดี๋ยว ถ่ายภาพครับผม โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยกับน้องอะไรก็
ครับ
น้องตาครับผมมากับน้องตาน้องตาอยากมาเล่นด้วยครับ ระยะทาง80 กว่ากิโล
ครับ
โอ้มาไกลครับผม
ไปกลับ160
160ครับผมนี่เราก็จัดให้106มา80ใช่ไหมครับผมนี่ก็เอาไป8 กิโลไปครับผมชิวๆตัวนี้นะครับ6 โลได้แน่นอนครับผมนี่ก็3 3 3 9ครับผม8อู้
10 กว่าโล
เกือบ10 โลครับปลาแดงนี่ครับเคยเห็นปลาแดงตัวกิโลไหมครับนี่น้องแกอยากเจอครับผมเลยพามาเจอครับปลาแดงตัวกิโลครับผม ได้แน่นอนครับผมทีเด็ดครับผมสุดยอดไหมครับผม ก็ อย่างนี้แหละครับผม เราเพื่อนนักตกปลาด้วยกันก็มาตกปลาด้วยกันแล้วก็ต้องหาไม้เด็ดๆให้หน่อยโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ